สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิวรถ Carry Food Truck กันนะครับผม คันนี้นะครับเพิ่งเข้ามาใหม่ครับผม รถปี สองพันสิบหก นะครับ เพิ่งวิ่งไป สามหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย กว่าโลเท่านั้นนะครับผม อันนี้จะมีวิทยุ สองดินแล้วก็กล้องหลังเรียบร้อยนะครับ รถสวยนะครับ เบาะเดิมๆนะครับผมไม่มีขาดนะครับ สามหมื่น กว่าโลเท่านั้นเองครับผม เครื่องเงียบนิ่งมากเลยครับผม เดิมจริงๆครับคันนี้ คันนี้จะเป็นหลังคา food truck นะครับผม หุ้มด้านในแล้วนะครับ มองไม่เห็นโครงนะครับ แล้วก็มีระบบไฟเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้จะเพิ่มกระจกหลังเป็นบานเลื่อนนะครับผม สะดวกสบายมากครับ ปูพื้นมีเนียมเรียบร้อยนะครับผม หลังคาปีกนกเป็นแบบโชคนะครับ เปิดได้สามด้านนะครับผม หุ้มด้านในมองไม่เห็นโครงนะครับผม สังเกตดีๆนะครับ มองไม่เห็นโครงนะครับ รถสวยมากเลยนะครับคันนี้ครับ มีเสริมแหนบเรียบร้อยนะครับผม ยางอะไหล่ยังไม่แตะพื้นเลยนะครับผมสวยเลยครับผมคันนี้ คันนี้นะฮะจะได้ล้อแม็กขอบ สิบหก นะครับ มีสเกิร์ตข้างเรียบร้อยนะครับ ล้อแม็กขอบ สิบหก แต่งสวยเลยครับคันนี้ ระบบไฟเรียบร้อยนะครับ ภาษี หกแปด นะครับผม รถยังใหม่อยู่เลยครับผมตัว L อยู่นะครับ น็อตไม่มีขยับเลยนะครับ สักตัว น้ำยาหล่อเย็นเรียบร้อยนะครับ คานหน้าสีเทานะครับ ไม่ใช่สีขาวนะครับ สติกเกอร์เดิมอยู่นะครับผม ตัว อาร์ อยู่คมชัดนะครับผม น็อตไม่ขยับนะครับผม คันนี้เครื่องเงียบมากเลยครับ ไฟหน้าไม่เหลืองนะครับ ใสแหนวเลย ภายในสะอาดสวยงามนะครับผม น็อตไม่ขยับนะครับผม คันนี้ใหม่มากเลยครับ เดี๋ยวเราลองมาฟังเสียงเครื่องกันดูนะครับ รถไม่เคยติดแก๊สเลยนะครับผมดูได้ครับ ไม่มีรอยเจาะนะครับผม รถสวยนะครับปีสิบหกนะครับผมคันนี้ สภาพสวยๆอย่างนี้นะครับ รีบจับจองกันเลยครับผมเดี๋ยวจะไม่ทันนะครับผม ปีหนึ่งหกนะครับราคาจะอยู่ที่ สองแสนเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับผมสนใจติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า สอง สาม หก เก้าพัน นะครับผมขอบคุณมากครับ